บุษศิเป่าจบเกมครับ บีจี ปทุมครับผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลรีโว่คัพได้สำเร็จครับ
เอาชนะราชบุรี เอฟซี ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มนัดแรกของของรายการนี้ครับเราก็ คือเอาจริงๆอ่ะเราก็ตั้งเป้า ที่อยากจะคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกด้วยแล้วก็ฟุตบอลถ้วยก็เป็นเป็นอีกรายการที่สำคัญสำหรับสำหรับสโมสรเราอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบแล้วก็แฟนบอลทราบว่าผลงานในการแข่งขันฟุตบอลลีกของเราเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แต้ม ที่ห่างจากอันดับหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเป้าหมายของเราในช่วงตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเราก็ต้องการผลงานที่ดีในทุกๆถ้วยไม่ว่าจะแบบฟุตบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยทั้งสองรายการแล้วก็โอเคแล้วก็พอหลังจากนั้นผ่านมาอาจจะผลงานในลีกเราอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็เลยต้องโฟกัสกับที่ฟุตบอลถ้วยมากขึ้น
บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปเยือนอุดรธานีเอฟซีนะครับ
เราก็มีข้อมูลครับว่าโอเคเขาอาจจะทีมเขาอาจจะมีปัญหา อาจจะมีปัญหาเรื่องนอกสนามอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานในลีกอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีซึ่ง จริงๆแล้วผลงานของเรานะตอนนั้นอ่ะเราก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีด้วยในลีกแล้วก็ ก็เลยทำให้แบบ ก็รู้สึกว่ามันมันประมาทไม่ได้เราก็ต้องเตรียมตัวทำการบ้านกันอย่างดีแล้วก็การออกไปเยือนซึ่ง ฤดูกาลก่อนอ่ะเราก็มีโอกาสไปเยือนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะพอนึกบรรยากาศออกได้ว่าเออเขาเล่นยังไงเขาบรรยากาศสนามเป็นยังไงแล้วก็สภาพสนามเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าถ้าเราประมาทเราก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะผิดหวังเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็พยายาม โฟกัสกับ ในเกมนัดนี้แล้วก็เตรียมตัวกันอย่างดีในในเกมนัดนี้ครับ เท่าที่จำได้คร่าวๆในเกมนั้นๆแล้วก็อาจจะโอเค อย่างที่บอกว่าผลงานของเราในลีกไม่ค่อยดีเลยทำให้ สภาพความมั่นใจในทีมผู้เล่นในภายในทีมเองแล้วก็รวมกับอาจจะมีผู้เล่นบางคนที่ มีอาการบาดเจ็บไม่ไม่ไม่อยู่ในสภาพที่ full team เนี่ยครับแต่ว่ารวมถึงแบบตอนนั้นโค้ชก็ยังแบบว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นแมตต์สมิธคุมในช่วงต้นๆอะไรเงี้ยครับก็ โอเคแต่ว่าเราก็พยายามจะรวมใจกันแล้วก็โฟกัสในนัดฟุตบอลถ้วยอย่างอย่างแบบอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ เออเราใช้ชนะได้แล้วก็ผมทำแฮตทริกได้ในเกมนั้นก็ ก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เออเราทำได้ดีในเกมวันนั้นรวมถึงแบบ เราอาจจะได้เปรียบเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยอะไรเงี้ยเราทำให้แบบโอเคเกมมันมันง่ายขึ้นแล้วก็คว้าชัยชนะได้
นครปฐม เอช เจ็ด เปิดบ้านเจอกับบีจีปทุมยูไนเต็ด
ก็ค่อนข้างหนักอยู่แล้วครับในในการเจอกับนครปฐมซึ่งก่อนหน้าที่เราจะจับฉลากเจอกับเขาเนี่ยนครปฐมเองก็เป็นทีมที่ที่ทำผลงานได้ดีกับกับทีมใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีโค้ชธงที่ที่ทำทีมนครปฐมอยู่ตอนนั้นซึ่งมันก็เป็นงานหนักแต่ว่าโอเคทุกคนก็ได้มีมีการเตรียมตัวที่ดีแล้วก็มีการวางแผนในการเล่นนั้นๆที่ดีครับแล้วก็ไม่ได้ประมาททีมอย่างนครปฐมคือเราก็เริ่มต้นได้ดีครับเราได้ประตูนำค่อนข้างเร็วแล้วก็ มาได้ประตูที่สองด้วยครับแต่ว่า เกมฟุตบอล เก้าสิบ นาทีครับนครปฐมก็ทำได้ดีครับแล้วก็ยิงตีตื้นเราขึ้นมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอในในช่วง ก่อนจบครึ่งแรกครับซึ่งก็ทำให้เราเล่นลำบากมากขึ้นครับแต่ว่าโอเคทุกคนก็ยังมีความอดทนแล้วก็ยังมีความ มุ่งมั่นพอที่จะ ที่จะลงไปทำหน้าที่ในครึ่งหลังครับซึ่งเราก็พยายามเปิดเกมบุกแล้วก็ มามาประสบผลสำเร็จในในการ ได้ประตูขึ้นนำจากจากลูกยิงของเต้ครับซึ่งจบเกมสามประตูต่อสองเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้เราผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ว่าโอเคที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรครับแต่ว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดี
เชียงใหม่เปิดบ้านเจอกับบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ก็ต้องบอกว่ามันหนักมันหนัก ทุกรอบอยู่แล้วครับยิ่งเจอเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ย ทุกคนอาจจะรู้ว่าเราเป็นทีมพี่ทีมน้องกันแต่ว่า นักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ย ของเชียงใหม่ก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ให้ ทาง บี จี เห็นอยู่แล้วว่าว่าพวกเขามีคุณภาพมากพอที่จะขึ้นมาเล่นในไทยลีกแล้วก็มาอยู่กับทีม บี จี ซึ่งมันก็เป็นงานยากสำหรับเราครับทุกคนก็ คือนักฟุตบอลเขาก็ ใส่เต็มร้อยแน่นอนและยิ่งเจอกับกับ รุ่นพี่นักฟุตบอลทีมชาติหลายๆคนเนี่ย คือผมว่าเขาก็ ก็เต็มร้อยแล้วเราก็มันก็เป็นงานยากสำหรับพวกเราครับ คือเราได้ประตูจากเซตพีซก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมมาแล้วก็เห็นจุดอ่อนของของเขาอะไรเงี้ยครับซึ่ง โอเคทุกคนก็ทำตามวิธีการแล้วก็การวางแผนของของโค้ชได้ดีนะครับแล้วก็เราได้ประตูที่ต้องการซึ่งโค้ชก็พยายามให้เราเล่นรัดกุมมากขึ้นครับเพราะว่าเราได้ผลการแข่งขันที่ที่ได้เปรียบอยู่ในตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเชียงใหม่ก็เปิดเกมรุกแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะครับซึ่ง ก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยที่มีความอดทนแล้วก็มีวินัยในการเล่นเกมรับมากพอแล้วเราก็มาได้ประตูที่สามจากลูกเซตพีซเหมือนเดิมครับก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมมาแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับแล้วก็ไม่ว่าจะจับฉลากเจอกับใครมันก็หนักอยู่แล้วทุกทีมในสี่ทีมนี้นะครับ
ทุกทีมที่เข้ามาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายก็เชื่อว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลถ้วยรู้ว่าการเล่นฟุตบอลถ้วยน่าจะแตกต่างกับฟุตบอลลีกอย่างเงี้ยก็ ทุกทีมที่เข้ามาก็มองว่าเป็นทุกทีมที่เราจะไม่สามารถประมาทได้เลยถ้าถ้าเราเหมือนเตรียมตัวไม่ดีเราอาจจะไม่พร้อมเราอาจจะ ไปด้วยที่แบบไม่อยากชนะแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเราก็อาจจะผิดหวังได้
ซึ่งโอเคเราก็จับเจอกับราชบุรี เอฟ ซี ครับก็ ก็เป็นเกมที่ยากสำหรับเราเหมือนเดิมครับทุกทุกเกมในในฟุตบอลถ้วยผมว่ามันยากหมดอยู่แล้วครับอยู่ที่ แต่ละทีมจะมีวิธีการเล่นแล้วก็เตรียมเตรียมตัวมายังไง
เกมวันนั้นก็บรรยากาศก็สุดยอดมากในในสนามนั้นอะไรเงี้ยรวมถึงแบบแฟนบอลทั้งสองทีมอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยสนามที่มันมีอัศจรรย์ติดสนามทำให้บรรยากาศอ่ะมันสนุกแล้วก็ ในเกมวันนั้นอ่ะเราได้ประตูขึ้นนำก่อนแล้วก็สุดท้ายเราก็ พยายามป้องกันกันอย่างดีแหละแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะฟุตบอลเนี่ยเขาไม่มีไม่ได้มีโอกาสเยอะไม่ได้มีโอกาสจ่อขนาดนั้นแต่ว่าก็ยังสามารถตีเสมอเราได้อะไรเงี้ยก็ ครึ่งแรกก็ยอมรับว่าก็ก็เป็นเกมที่หนักพอสมควรทั้งแบบสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายอะไรเงี้ยพอมาเริ่มครึ่งหลัง โอเคอาจจะด้วยการปรับเปลี่ยนแท็กติกเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วยเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยรวมถึง บรรยากาศอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วก็รวมถึงประตูขึ้นนำของผมด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นเรามีความกดดันน้อยลงในการที่แบบถ้าถ้าเกมมันยังเสมออยู่อ่ะมันมันเป็นเกมที่แบบมันตึงเครียดมากๆอะไรเงี้ยสุดท้ายโอเคเราก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างที่เราต้องการแล้วก็เราก็พยายามป้องกันพยายามจะรักษาสกอร์จนจนจบการแข่งขันซึ่งแบบ ก็ราชบุรีก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเขาก็มีโอกาสในการทำประตูเหมือนกันมีจังหวะหลายๆอย่างที่เราต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันประตูอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเราก็ ชนะได้ในเกมวันนั้นก็ เป็นความรู้สึกที่ที่สุดยอดมากๆทั้งบรรยากาศด้วยแล้วก็บรรยากาศภายในทีมด้วยแล้วก็แฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนามด้วยก็ดีใจมากๆในเกมวันนั้นที่เราผ่านราชบุรีเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้
ตั้งแต่รอบแรกที่เราเล่นเล่นมาก็รู้สึกดีใจครับที่ที่เราเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีเป้าหมายที่จะ ทำให้ทีมประสบความสำเร็จในฟุตบอลถ้วยด้วยครับก็แต่ว่า มันก็ยังไม่จบครับมันยังผ่านมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือในรอบชิงชนะเลิศที่เราต้องเจอกับบุรีรัมย์ มันก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่ค่อนข้างหนักพอสมควรแต่ว่าทุกคนก็ยังมีเป้าหมายเดียวกันที่จะพาทีมคว้าแชมป์แล้วก็เอาถ้วยนี้กลับมาอยู่สโมสรเราให้ได้
ด้วยกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาประเภททีม ดังนั้นสิ่งที่ต้องเอามาสู้กันในสนามก็คือเรื่องของแท็กติกระบบวิธีการเล่น เราเราต้องรู้ก่อนว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขามีจุดเด่นจุดด้อยแบบไหน แล้วเราก็มาดูอาวุธที่อยู่ในมือของเราเนี่ยว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาทั้งรุกและรับ ในการเตรียมทีมเราก็จะเน้นเรื่องของแท็กติกเป็นส่วนใหญ่เพื่อที่จะไปสู้กับกับคู่ต่อสู้อย่างบุรีรัมย์เราจะสรรหาคำพูดมาให้น้องเชื่อ มาให้น้องปลุกขวัญน้องๆเนี่ย น้องๆอาจจะไม่เชื่อ ถ้าคำพูดนั้นมันไม่เป็นความจริง สิ่งแรกที่เราต้องการทำให้เขาเชื่อก็คือความจริง ความจริงที่เราจะสามารถไปเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ความจริงนั้นก็คือในเรื่องของวิธีการที่เราต้องพิสูจน์ และเราต้องอธิบายแล้วก็ฝึกซ้อมให้น้องเข้าใจว่าวิธีการที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถเอาชนะหรือต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้จริง
นักฟุตบอลทุกคนค่อนข้างพร้อมแล้วก็มีร่างกายที่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับก็เราได้พักฟื้นจากเกมฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายมาแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมตัว ที่จะเล่นรอบชิงชนะเลิศกับบุรีรัมย์นะครับก็ คือตอนนี้ผมว่าทุกคนสภาพร่างกายไม่มีปัญหานะครับก็อยู่ที่การเตรียมความพร้อมในแท็กติกวิธีการเล่นที่โค้ชธงจะใส่ให้เรานะครับแล้วก็ เรื่องสภาพจิตใจหรือว่าเรื่องขวัญกำลังใจต่างๆซึ่งทุกคน ผมว่า พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะเจอกับบุรีรัมย์
ทุกคนก็โฟกัสเหลือ นัดชิงนัดสุดท้ายและในฤดูกาลนี้ทุกคนก็ โอเคละอาจจะ รู้สึกว่าทำผลงานในลีกอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะไม่มีลุ้นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าฟุตบอลถ้วยที่เราเข้าชิงอ่ะเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เราพยายามโฟกัสกับนัดชิงครั้งสุดท้ายในฤดูกาลนี้ของของเราอะไรเงี้ยเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนเองหรือว่าทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนก็อยากมีรางวัล อยากมีผลงานที่ดีในตอนสุดท้ายของฤดูกาลเพราะนั้นทุกคนแน่นอนว่า นัดชิงนี้เป็นเป้าหมายที่เราต้องทำงานกันอย่างหนักแล้วก็ หวังว่าเราจะมีโอกาส มีรางวัลให้กับตัวเองแล้วก็ทีมแล้วก็สโมสร นี้ด้วยครับ
เป้าหมายเดียวครับไม่ว่าสำนักไหนจะให้ บี จี เป็นรอง ในทุกรูปแบบหรืออย่างไร แต่พวกเราณถึงวันนี้นะครับเราเชื่อแล้วครับว่าเรามีวิธีการดีพอที่จะไปสู้กับทีมที่เหนือกว่าเราสิ่งหนึ่งที่จะทำให้น้องๆวิ่งนอกจากความเชื่อในเรื่องของแทคติกกลยุทธ์ที่เราซ้อมกันแล้วนะครับแรงปลุกเร้าภายในทีมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเสียงเชียร์จากแฟนบอลครับมันเป็นการกระตุ้นแล้วก็นี่คือรายการสุดท้ายครับน้องๆจะวิ่งกันสุดความสามารถมีพลังกายพลังใจเท่าไหร่ก็จะใส่เต็มที่มันไม่มีแมตช์ที่จะต้องเล่นอีกแล้วในฤดูกาลนี้ดังนั้นเสียงเชียร์มีความสำคัญมากอยากให้แฟนบอลทุกคนครับกระตุ้นน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องที่สนามนะครับถ้าใครไม่มีบัตรเต็มไม่พอนะครับก็สามารถเชียร์ผ่านทางได้การถ่ายทอดสดผมว่าพลังงานพวกนี้มันสื่อถึงกันได้ครับ
เป็นนัดชิงในนัดปิดท้ายของฤดูกาลของสโมสรเราแล้วอะไรครับก็ ขอเป็นแรงเชียร์ให้พวกเราด้วยไม่ว่าจะที่สนามหรือว่าจะติดตามเราอยู่ที่บ้านอะไรครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพวกเราก็ จะพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่า สุดท้ายฤดูกาลนี้เราจะมีถ้วยกลับมาซึ่ง เชื่อว่าทุกคนเองก็ต้องการจะเห็นเราคว้าถ้วย ใบนี้ให้ได้เป็นครั้งแรกของสโมสรในรายการนี้ครับก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับพวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่
ก็ฝากแฟนบอล BGPU ทุกคนนะครับก็ใครที่มีตั๋วแล้วครับก็อยากที่จะให้ไป ชมไปเชียร์ที่สนามกันเยอะๆนะครับให้เอาให้เต็มความจุแล้วก็เราก็จะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าถ้วยใบนี้กลับมาสู่สโมสรครั้งแรกด้วยกันครับ